คือลูกค้าเยอะมากนะคะส้มโอนะคะขายส้มโอแล้วก็สละนะคะ เลือกหลายมีหลายราคานะคะ มีส้มโอแล้วก็มีสละนะคะ หลายราคาแล้วก็มี อะไรกระท้อนนะคะ กระท้อนทรงเครื่องนะคะ กล่อง 80 บาทนะคะส้มโอก็ 70 นะคะ แล้วก็มีหลายราคานะคะแล้วใครชอบอันไหนก็มาหาซื้อได้เลยนะคะ ถนน 18 เมตรนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ รอบเย็นของทุกวันนะคะ คือตอนนี้คือลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ มีหลายช่องด้วยนะคะ มีหลายช่องด้วยนะคะ ที่ออกโอ้โหแบบเยอะมากๆเลย
อันนี้ราดให้เลยจ้า ราดให้เลยจ้า
ขายอะไรครับ รับบัตรคิวได้ที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ 30 คิวแล้วครับ
นะคะชุดเดียวราดเลยค่ะ
ชุดเดียวราดเลยจ้า ครับ เดี๋ยวผมประกาศคิวเรื่อยๆ ถ้าลูกค้าจะไปเดินก่อนก็ได้
นี่นะคะถนน 18 เมตรนะคะ จังหวัดเพชรบุรีรอบเย็นนะคะ คือขายกระท้อนทรงเครื่องนะคะ ตอนนี้ก็คือคนแน่นมากนะคะต้นหลิวสตอรี่ก็เข้าไปไม่ถึงนะคะ ขอถ่ายอยู่ข้างนอกให้ดูนะคะเนาะ กระท้อนทรงเครื่องก็กล่องละ 80 นะคะ ส้มโอสละก็คือ 70 นะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบกินนะคะ ก็มาหาซื้อ ผลไม้รอบเย็นนะคะ ถนน 18 เมตรนะคะ คือเส้นเดียวนะคะ มาก็คือเจอแม่ค้าอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะเนาะ เจอตรงนี้ได้เลยนะคะ จังหวัดเพชรบุรีถนน 18 เมตรนะคะ ตรงนี้เลยคือดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยก็ดูลูกค้ากันแล้วกันนะคะ ลูกค้าแบบแน่นหนามากนะคะ ยืนรอต่อคิวแบบโอ้โหแบบอย่างแน่นเลยจับบัตรคิวด้วยนะคะ จับบัตรคิวด้วยนะคะ ถ้าไม่มีบัตรคิวอาจจะไม่ได้กินกระท้อนทรงเครื่องนะคะ วันนี้เราต้องเอาไปลองนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหนนะคะท่าทางจะอร่อยน่าดูนะคะเนาะถ้าไม่อร่อยก็คงจะไม่ลูกค้าคงจะไม่เยอะขนาดนี้นะคะ นี่คือ กระท้อนทรงเครื่องนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ ช่องด้วยนะคะ ที่มาทำคลิปเนาะ มาทำคลิปแบบเข้าแบบไม่ทั่วถึงกันเลยนะคะ ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้กำลังใจต้นหลิวสตอรี่นะคะ ได้หาคลิปดีๆนะคะ แบบนี้ให้พี่เพื่อนได้รับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำจิ้มแบบหม้อเบ้อเร่อเลยนะคะ คนกรอกน้ำจิ้มก็กรอกน้ำจิ้มนะคะ คนที่ใส่กล่องก็คือ ใส่กล่องกันไปนะขนาดนี้นะคะ มาอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะคะ กระท้อนสดๆนะคะทำทรงเครื่องนะคะ คือแบบขายแบบไม่แทบจะไม่หวัดไม่ไหวเลยนะคะ แบบเยอะมากๆนะคะ
ลูกเดียวเหรอ ปิดฝาเลยไหมคิวปิดฝาแล้วคิว ปิดฝา
นี่คือน้ำจิ้มนะคะ เป็นกระปุกแบบนี้นะคะ ที่พ่อค้ากรอกไว้นะคะ นี่ คือหม้อเบ้อเริ่มเลยนะคะ
ให้พี่ฟ้าพี่ป้า
คือน่าทานมากๆเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เห็นก็คือแบบน้ำลายไหลนะคะเนาะ กล่องเบ้อเร่อเลยนะคะ คือแบบว่าหิ้วแบบ เยอะเยอะมากๆเลย คือเยอะมากๆเลยนะคะหิ้วแต่ละคนแบบโอ้โห แบบมานี่แบบว่าไม่ผิดหวังเลยนะคะท่าทางจะอร่อยมากๆเลยเนาะ ขายดิบขายดีจังเลยนะคะ คือขายแบบน่ารวยเลยนะคะ ทุกวันเลยนะต้นหลิวมาเห็นนะคะ วันนี้ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่ FC นะคะ ได้รับชมนะคะ ขายกระท้อนทรงเครื่องนะคะ ตรงนี้คือแบบทุกวันเลยนะคะ แบบ อันแม่ค้าคือเยอะแบบนี้นะคะมาซื้อทีนะคะ ก็คนละ3กล่อง4กล่องกลับบ้านนะคะ ของทุกวันเลยนะคะ ก็เข้ามาก็ต้องจับบัตรคิวนะคะ ถ้าไม่มีบัตรคิวก็คือไม่ได้นะคะ อันนี้คือหม้อน้ำจิ้มนะคะ
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยว
ต้องเรียกตามคิวด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะพี่จ๋าขอบคุณนะคะฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นหลิวสตอรี่นะคะได้ถ่ายคลิปดีๆนะคะมีประโยชน์แล้วก็ให้ FC ของต้นหลิวได้รับชมนะคะเจอกันคลิป ต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ